สวัสดีครับวันนี้ก็มาส่งสินค้าทางไปสณีเก็บเงินปลายทางนะครับอันนี้ก็ส่งเครื่องยอดข้โพดนะครับอาเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทางไปสณีเก็บเงินปลายทางนะครับเป็นเครื่องยอดข้โพดอ่าสามแถวขายอิสระนะครับสามแถวขายอิสระนะครับจานคู่ลูกปืนใบขี้เมานะครับผมนี่นะครับใบขี้เมาขนาดลูกปืนขนาด16นิ้วนะครับใบขี้เมา ไปขี่มาของรถไทนาเดินตามนะครับตัวนี้16นิ้วนะครับขาอิสระนะครับผมหน้ากว้างนะครับ1เมตร60นะครับตัวนี้ระหว่างห่างของขาจะตั้งมาที่65เซนนะครับขาอิสระก็ข้อดีก็มีโชคด้านหน้านี้ครับขาขยับขึ้นขยับลงได้นะครับเวลาหยอดเบนเนินเขาหยอดบนพื้นที่ผิวที่ไม่เรียบนะครับ โชคนี่จะขยับขึ้นขยับลงนะครับขาก็ขยับขึ้นขยับลงได้ครับตัวนี้ตัวนี้ก็แถมสลักให้สามตัวนะครับนี่สลักสามตัวนะครับผมแล้วก็จานหยอดเพิ่มอีกหนึ่งหนึ่งชุดนะครับหนึ่งคู่เอ้สามใบนะครับสามใบจานจะเป็นสามหุนกับสี่เอ้สามหุนครึ่งกับสี่หุนนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังนะครับตัวนี้ขากบเป็นขากบคู่นะครับเดี๋ยวให้เด็กมาดัดให้นะครับน,นี่นะครับจานด้านในตัวนี้น่าจะเป็นสี่หุนนะครับตัวนี้สี่หุนนี่ก็สี่หุนนะครับส่วนจานที่แถมให้อยู่ในนี้ครับ สามมูลคืออันนี้ทั้งปุ๋ยนะครับทั้งปุ๋ยทั้งสแตนเลสใหญ่นะครับนะครับส่งลูกค้าอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเครื่องครับถไปรษณีย์คันใหญ่ครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเรืองนักขาจังหวัดยโสธรน,นะครับลูกค้าท่าในใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์0 6 2ย์หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้านะครับศูนย์หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้า 094 46992 24นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับผมราคาเครื่อง 30, 3 3 0 0 0บาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผมประมาณนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแรกกชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ